สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเซลล์นกและเซลล์เนมจาก ISUZU OK เห็นแล้วใช่ไหมคะว่ารถด้านหลังของเราเป็นรถ New Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
ค่ะ และใน Big Minor Change ของเรานะคะ ในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยว่าได้มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ในเรื่องของราคาจุดเด่นของตัวรถนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
ใหม่กระจังหน้าแบบ Two-Tone ที่มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ห้องโดยสารภายในสีดำตกแต่งสไตล์มิมูระ หน้าจอ Infotainment Display ขนาด 9 นิ้ว และหน้าจอ Integrated MID ขนาด 7 นิ้ว มาพร้อมกับฟังก์ชัน Paddle Shift ประสบการณ์ใหม่เปลี่ยนเกียร์ด้วยปลายนิ้วให้ขับสนุกมากยิ่งขึ้น พบกับไฟท้ายแบบใหม่ Triple Armor LED เครื่องยนต์มีให้เลือก 2 แบบ 3.0 DDI Blue Power 190 แรงม้า และ 1.9 DDI Blue Power Gen 2 150 แรงม้าค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมปอมอีซูซุโอเค วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมกับเจ้า ISUZU V-CROSS 2024 มากับสโลแกนที่ว่า Armor D-Max ครับผมเชิญชมได้เลยครับ
ด้านหน้าออกแบบใหม่หมด กระจังหน้าเพิ่มมิติใหม่ เส้นสายฝากระโปรงที่ดูดุดัน กันชนหน้าที่ดูแข็งแกร่งขึ้น ไฟหน้าออกแบบดีไซน์ใหม่ ออกแบบ Air Curtain ข้างไฟตัดหมอก ช่วยลดแรงต้านอากาศเหมือนกับรถสปอร์ต ตามหลักแอโรไดนามิก ช่วยประหยัดน้ำมันให้ดียิ่งขึ้น ออกแบบซุ้มล้อลายใหม่ ล้ออัลลอย 18 นิ้วลายใหม่ สีดำ เพิ่มความดุดันยิ่งขึ้น ด้านท้ายดีไซน์ใหม่ เพิ่มความดุดันยิ่งขึ้น ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่แบบ Triple Armor LED ภายในออกแบบดีไซน์ใหม่ เน้นความหรูหราด้วยสีทูโทน ออกแบบลวดลายพิเศษแบบมิมุระดีไซน์ หน้าปัดดิจิทัล MID 7 นิ้วอัปเกรดใหม่ แสดงผลได้ดียิ่งขึ้น แสดงผลข้อมูลการขับขี่ หรือองศาของรถ และซิงก์กับหน้าจอ 9 นิ้วคอนโซลกลาง สามารถทดลองขับและชมรถตัวจริงได้ที่อีซูซุนครนายกได้แล้ววันนี้ สำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากให้ทางเราพาชมรุ่นไหนสามารถติดต่อเข้ามาที่ Line @isuzuok ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ